เรื่องเกิดขึ้นในเย็ยนวันศุกร์เมื่อมาตินกลับมาถึงบ้านจากที่ทำงานเขาแทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอบาบรา แฟนสาวของเขาพวกเขาคบกันมาสักพักแล้วและมาตินก็มีแหวนเพชรราคาแพงลิบเลิ่วอยู่ในกระเป๋าวันนี้เขาตั้งใจจะขอเธอแต่งงานแต่พอเขาเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เขาก็พบว่าห้องนั่งเล่นกระจัดกระจายและบาร์บราที่ควรจะรอเขาอยู่ในห้องก็กลับหายตัวไปเขาพยายามหาเบาะแสทุกอย่างที่พอจะหาตัวแฟนสาวได้แต่สิ่งเดียวที่เขาสังเกตเห็นคือข้อความบนกระจกที่เขียนด้วยลิปสติกว่าเชอรี่บวกหนึ มันหมายความถึงอะไรกันนะมีใครเทาออกบ้างไหมมาตินเป็นคนฉลาดมากและในไม่ช้าเขาก็ค้นพบว่าตัวเลขเหล่านี้สอดคล้องกับชื่อเดือนต่างๆได้แก่มกราคมสิงหาคม และพฤษพาคมในภาษาอังกฤษตัวอักษรแรกของเดือนเหล่านี้รวมเป็นคำว่าแจมดังนั้นมาตินจึงต้องหาเชอร์รี่แจมเขารีบวิ่งไปที่ตู้เย็นและในหลแงยมเชอร์รี่ก็มีบอะแสต่อไปมันเป็นรูปแมลงสิตัวซึ่งแต่ละตัวมีจำนวนขาไม่เท่ากันทีนี้เขาจะต้องไขรหัสไม่ได้คุณช่วยเขาหน่อยได้ไหม อย่างที่เห็นแมลงแต่ละตัวมีจํานวนขาไม่เท่ากันแล้วถ้าเกิดตัวเลขทั้งหมดรวมกันแล้วเป็นหมายเลขโทรศัพท์ล่ะมาตินจึิงตรวสอบทฤษฎีนี้แล้วกดหมายเลขนั้นมีคนรับสายจริงแต่แล้วคนคนนั้นก็วางสายไปทันใดนั้นมาตินก็ได้รับข้อความที่ส่งมาจากเบอร์เดียวกันในข้อความนี้มีอีโมจิชุดหนึ่งด้วยลองสังเกตดูดีๆโดยวชเขาหาว่าข้อความนี้ซ่อนรหัสอะไรไว คุณต้องเรียงเป็นคำภาษาอังกฤษออกมาแล้วจะได้วันโอเคล็อกทีเรนที่แปลว่ารถไฟรอบบ่ายโมงมาตินจึงรีบไปที่สถานีรถไฟโชคดีที่ตอนบ่ายโมงมีรถไฟเหลือแค่ขบวนเดียวที่กำลังมุ่งหน้าไปตารีดและมีตั๋วเหลือเพียงแค่สองใบทั้งสองใบมีส่วนลดมากมาย มาตินสามารถเลือกได้ระหว่างตั๋วชั้นเฟิร์สคลาสราคา300ดอลลาร์ที่มีส่วนลด20%หรือตัว V.I.P สุดหรูพร้อมห้องน้ำส่วนตัวราคา600ดอลลาร์ที่มีส่วนลด60%คุณช่วยมาตินคิดหน่อยได้ไหมว่าเขาควรจะเลือกซื้อตั๋วชั้นไหนดี พลดราคาแล้วตัวทั้งสองก็เหลือราคาแค่240ดอลลาร์งั้นทำไมไม่เลือกชั้น VIP พีสุดหรูที่มีห้องน้ำสุดตัวล่ะจริงไหมมาตินมาถึงตาม<า>ริสแล้วเริ่มรู้สึกสับสน,สสนเขาไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นตรง,ตรงไหนดีทันใดนั้นโทรศัพท์อของเขาก็ดังขึ้นมันเป็นโฆษณาของสำนักนักสืบเอกชอนที่เก่งที่สุดในเมือง ขณะที่มาตินกำลังสิ้นหวังในการขอความช่วยเหลือเขาจึงมุ่งหน้าไปยังสำนักงานนั้นและนักสืบก็ตกลงที่จะช่วยแต่ก่อนอื่นเขาต้องจัดการคดีของตัวเองให้เสร็จเียก่อน ลอร่าครูสอนดนตรีมาสอนนักเรียนแบบส่วนตัวน่าแปลกมากที่ประตูห้องของเขาไม่ได้ล็อกและนักเรียนของเธอกำลังนอนอยู่บนโซฟาโดยมีไข้ขึ้นสูงมากลอร่ากังวลและโทรเรียกรถพยาบาลแต่ปัญหาคือนักเรียนของเธอเป็นคนร่ำรวยและเป็นที่เคารพนับถือในเมืองและมีผู้คนมากมายต้องการกำจัดเขาเนื่องเป็นเหตุผลที่ลอร่าโทรหาเพื่อนที่เป็นนักสืบของเธอเพื่อช่วยให้แน่ใจว่าจะไม่มีแพทย์คนไหนที่จะพยายามทำร้ายเขาเมื่อแพทย์ สามคนมาถึงมาตินซึ่งมากับนักสืบด้วยก็รู้ทันทีว่าหนึ่งในนั้นเป็นอาชญากร s <S ลองดูกระเป๋ายาของแพทย์แต่ละคนแล้วพยายามหาว่าแพทย์คนไหนคือคนร้ายคนทางซ้ายนั่นไงเห <you> ็นขวานในกระเป๋ายาของเขาไม่ล่ะ ดีต่อมาที่นักสืบต้องไขเกี่ยวข้องกับการปร้นธนาคารที่เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนผู้จัดการธนาคารไม่อยากให้ลูกค้ารู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้เขาจึงไม่ได้เปิดเผยต่อสื่อหลังจากสืบสวนคดีนักสืบก็จับผู้ต้องสงสัยได้สามคนซึ่งทั้งหมดเคยถูกกล่าวหาในคดีเดียวกันมาก่อนแต่ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดอ้างว่ามีหลักฐานยืนยันสเตซี่บอกว่าเขานอนตอนห้าทุ่มลูคัสบอกว่าเขาไปเล่นโบว์ลิ่งกับเพื่อนตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสอง U, ส่วน <reconcile S 2> ไรอันก็ยืนยันว่าใช้เวลาทั้งคืนในโรงพยาบาลกับยายของเขาคุณเดาออกไหมว่าโจรปล้นธนาคารคือใครลูคัสนั่นเองแักสืกไม่ได้บอกเวลาที่แน่ชัดว่าการปล้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเขารู้ได้ยังไงล่ะ เพื่อไขคดีต่อไปมาตีและนักสืบจำเป็นจะต้องช่วยเหลือชายคนหนึ่งที่สูญเสียความทรงจำจากอุบัติเหตุพวกเขาต้องค้นหาว่าผู้หญิง3ามคนนี้คนไหนคือภรรยาที่แท้จริงของเขาคุณเดาได้ไหมเป็นผู้หญิงทางซ้ายแน่นอนถ้าต่างจากผู้หญิงอีกสองคนตรงที่เธอสวมแหวนแต่งงาน หลังจากไขคดีเหล่านี้ได้แล้วมาตินและนักสืบก็หิวโซพวกเขาจึงไปที่ร้านอาหารเพื่อรับประทานอาหารกลางวันกันที่นั่นพวกเขาเห็นพนักงานเสิร์ฟและลูกค้ากำลังโต้เถียงกันพนักงานเสิร์ฟอ้างว่าผู้หญิงคนนั้นสั่งชุดอาหารเช้าพิเศษและตอนนี้ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินส่วนลูกค้าก็ยืนยันว่าเธอสั่งแค่กาแฟเท่านั้นใครกันแน่ที่กำลังโกหก มาตินมกับแน<ล>็กสืบมาทานอาหารกลางวันกันแสดงว่าตอนนี้ก็บ่ายแล้วซึ่งคงไม่มีอาหารเช้าเสิร์ฟในเวลานี้พนักง,งานเสิร์ฟคือคนที่กำลังโกโหก คดีสุดท้ายที่นักสืบต้องขายก่อนเริ่มตามหาแฟนสาวของมาตินเกิดขึ้นที่เมืองบ้านเกิดของนักสืบเองมันเป็นเมืองเล็กๆที่เงียบสงบแต่กลับมีเหตุการณ์แปลกๆหลายอย่างเริ่มเกิดขึ้นที่นั่นมีรายงานว่ามีคนแพร่ข่าวลือและสร้างความตื่นประหลาดให้กับผู้อยู่อาศัยเมื่อสิ่งของต่างๆเริ่มทยอยหายไปจากพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นและแถมเอกสารสำคัญก็หายไปจากขอจดหมายเหตุของเมืองด้วย ชาวเมืองไม่สามารถระบุได้ว่าใครหรือหน่วยงานไหนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดและด้วยความกังวลเกี่ยวกับชื่อเสียงของเมืองนายกเทศมนตรีจึงเชิญนักสืบซึ่งเขารู้จักเป็นการส่วนตัวให้มาถ่ายคดีลรือกลับนี้มาตินซึ่งไม่มีอะไรทําในขณะนั้นก็เลยติดตามไปด้วย ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้แล้ว3าคนคนแ,แรกเป็นชายหนุ่มผู้ทะเยอทยานที่เพิ่งจบก,การศึกษาด้านบริหารธุรกิจเขาจะไได้ความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองที่ดีขึ้นแต่วิธีการสร้างความเป็นระเบียบแบบสุดต่งของเขากลับทําให้ชาวเมืองมีความเห็นต่างจากนั้นก็มีพยาบาลคนหนึ่งที่โด่งดังในเรื่องของความมีน้ำใจและความเอาใจใส่ต่อผู้ป่วยที่โรงพยาบาลในท้องถิ่นอย่างไรก็ตาม มีงาน However, อันลึกที่เป็นความลับนั่นคือการทดลองยาใหม่ๆเพื่อค้นหาวิธีรักษาที่สมบูรณ์แบบซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดและสุดท้ายคือคนขายเนื้อมุกตลกและทัศนคติที่ร่าเริงของเขาทำให้ชาวเมืองทุกคนต่างก็ร,กรักเขาแต่บางคน,คนก็สงสัยว่าธุรกิจของเขาไม่ได้โปรง่งใสยอย่างที่เขาต้องการให้ทุกคนเชื่อมาตินนั่งอยู่ในห้องสอบสวนมองนักสืบที่กำลังสักถามผู้ต้องสงสัยทันใดนั้นเขาก็ตระหนักได้ว่าใครคือคนร ตัวจริงเ๋ยวเมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้ว <And S 1> เขาก็ขอรื้สู้คุณเดาได้ไหมว่าใครคือคนที่ทำให้เมืองตกอยู่ในความหวาดกลัวแม้จะมีบางอย่างแ,แปลกๆที่เกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยทั้งสามคน แต่คนที่เป็นอันตรายที่แท้จริงกลับเป็นนัก,กสืบซะเองลองสังเกตที่คลิปเนกไทยที่คมกริบผิดป,ปกติของเขาสิจริงๆแล้วมันคือมีดคกที่ซ่อนอยู่หลังจากหลบหนีจากเมืองประหลาดที่มีชาวเมืองแปลกๆมาได้มาตินก็กลับไปปารีส ในห้องพักโรงแรมที่เขาเช่าเขาพบข้อความที่มีตัวเลขหลายตัวและใกล้ๆกันนั้นก็มีสมุดบันทึกรายสัปดาห์มาตินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งมองไปรอบๆและตระหนักได้ว่าข้อความนั้นหมายถึงอะไรแล้วคุณล่ะคิดออกไหม ตัวเลขเหล่านี้แทนวันในสัปดาห์ได้แก่วันจันทร์วันพุธวันเสาร์ถ้าเรานำตัวอักษรตัวแรกของคำเหล่านี้มารวมกันเราจะได้ M W S คุณเห็นโรงแรมที่มองเห็นจากหน้าต่างห้องของมาตินไหมชื่อของมันคือ M W S ที่น่าแหละคือที่ที่มาตินควรไปหาคำตอบมาตินรีบวิ่งไปเที่ยโรงแรมนั้นที่ล็อบบี้เขาก็พบบารบารา เขาตกใจมากและหญิงสาวก็บอกเขาว่าทั้งหมดเป็นเพียงการทดสอบเธออยากรู้ว่ามาตินรักเธอมากแค่ไหนและเขาจะทุ่มเทแค่ไหนเพื่อตามหาเธอมาตินรู้สึกสับสนแต่ใจหนึ่งเขาก็ดีใจที่บาบราปลอดภัยอีกใจหนึ่งเขากลับกังวลมากเหลือเกินการทดสอบความจริงใจของเธอแบบนี้มันไม่แรงไปหน่อยหรอบอกความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ลงในคอมเมนต์ด้านล่างคุณคิดว่ามาตินควรไปจากเธอหรือควรให้อภัยแฟนสาวดี